บางครั้งแค่เจอคนที่ใจดี มันก็เหมือนเราโชคดีที่สุดแล้ว ในโลกที่วุ่นวายเต็มไปด้วยคนรีบเร่ง ทุกคนต่างมีเรื่องให้คิด มีเป้าหมายให้ไล่ตาม และบางทีก็ไม่มีใครเหลือเวลาจะหยุดฟังกันจริงๆ เราต่างเดินท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว เจอคำพูดนับพัน แต่ไม่มีคำไหนที่เข้าใจหัวใจเรา จนวันหนึ่ง เราได้เจอใครสักคน ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ได้เก่งกว่าใคร แค่ใจดีกับเรา ไม่ตัดสิน ไม่รีบสรุป เขาฟังเราเงียบๆ เขาเข้าใจ โดยไม่ต้องอธิบายยืดยาว ความใจดีแบบนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่กลับทำให้หัวใจอบอุ่น ในวันที่เราคิดว่าตัวเองผิดไปหมด ขอบคุณคนใจดีที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังมีที่ให้ยืน โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น
ไม่เลือนลางฉันยังขอบคุณเธอ